สวีดัสสวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรก็ไม่รู้นะคะ ลืมชื่อช่องไปแล้ว ไม่ได้ลงคลิปนาน <laughs> ก็วันนี้ก็กลับมาลงคลิปแล้วหลังจากที่ไม่ได้ลงมาประมาณแสนล้านปีนะคะ เพราะว่าขี้เกียจนะคะ ก็นั่นแหละ วันนี้เราก็จะมาสอนเล่นริชานะคะ ก็คือนั่นแหละ คือไปเก็บ tier มา ไม่ใช่อะไรหรอก ก็ไปเก็บ tier มานะคะ ไปเก็บ tier S มาเพื่อมาทำคลิปเล่นๆ feel เอา feel นะคะ <laughs> ไม่คือก็แบบว่า คือ คือปกติเรา stream ใช่ไหมใน ใน ใน TikTok ก็ ก็มีคนแบบว่า เออ พี่ช่วยสอน เออช่วยสอน ช่วยแนะนำการเล่นริชาร์ดหน่อยได้ไหม เราก็เลยโอเค เดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในวันนี้ เอ้ย ในวันนี้ เอ้ย วันนี้เลยเหรอ ในคลิปนี้นะคะ ก็คือต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเราไม่ได้จะมาบอกวิธีการทายที่แบบ โอ้โห ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ทายห้ามผิดอะไรอย่างงี้ คือไม่นะคะ เราจะมาแนะนำเขาเรียกว่าอะไร พื้นฐาน ความรู้พื้นฐานในการเล่นริชาละกัน feel นั้นนะคะ ก็แล้วเราจะมาดูกันบ้างนะคะว่าตัวนี้เนี่ยมี skill อะไรบ้าง แล้วก็เล่นประมาณไหน มาค่ะ เราจะมาพูดถึง skill ของอัศวินนะคะ ซึ่งมันจะมีหมวกสามใบใช่ไหม ซึ่งหมวกหนึ่งใบเนี่ยสามารถทาย skill ได้สองรอบนะคะ ซึ่งรอบแรกเนี่ยจะมีให้ทาย skill ซึ่งก็คืออันบนนะคะ ก็คือทักษะอันนี้ แล้วก็ทายโจมตีนะคะ ก็คือการกดตีธรรมดาเลย พวก skill ก็คือพวกแบบว่าแมรี่กำลังจะเสกกระจก พวกแบบว่ากวางดึงหรือว่าบอลบอลกาลาเทียใช้ skill นะคะ ก็ประมาณนั้นเลย ซึ่งรอบแรกจะทายได้แค่สองอย่างนะคะ พอเราทายรอบแรกไปแล้วปุ๊บ อ่ะ รอบสองมันจะมาไวมากเลยนะคะ ให้เราสังเกต มันจะมีทั้งหมดอีกอันนึงเพิ่มมานะคะ เป็นสามอย่าง มันจะเพิ่มมาอีกอันนึง ซึ่งมันเป็นการที่ hunter ไม่ทำอะไรเลย hunter ไม่ใช้ skill hunter ไม่กดตีนะคะ ซึ่งถ้าเราทายถูกเนี่ย อันที่สองเนี่ย อันเนี้ย มันจะทำให้เราได้เกราะนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทายให้ดูนะคะ นี่มันก็จะได้เกราะแบบนี้เลยนะคะ จะอยู่ประมาณสามวินะคะ ดูได้จากแถบข้างบนนี้เลย ก็ไอเกราะนี้มันจะกันอะไรได้บ้าง คือจะกันได้เสี้ยวหนึ่งนะคะ ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ feel เหมือนกัน terror นั่นแหละนะคะ แต่ว่าคือสมมติถ้าเราเลือดเต็มแต่ว่าไปโดน terror แล้วมีเกราะก็เจ็บนะคะ แต่ว่าไม่ล้ม ค่ะ ต่อไปนะคะ การช่วยเก้าอี้จาก hunter เนี่ย คือทุกคนเวลาปักนะคะ ครั้งแรกแค่ครั้งแรกนะคะ ก็จะมีเกราะให้แค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะคะ ถ้าปักแบบนี้ครั้งต่อไปก็จะไม่มีเกราะแล้ว ซึ่งไอ้เกราะเนี้ยมันจะกันเจ็บเสี้ยวได้ครั้งหนึ่งนะคะ ก็ feel เหมือนแบบว่า feel ไทยแต่ว่าไม่ล้มนะคะ แต่ว่าเกาะมันก็อยู่แค่แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะปักให้ดู นี่นะคะ เกาะแบบนี้ ตอนปักดึงจากเก้าอี้เกาะจะอยู่ประมาณเจ็ดวินะคะทุกคน แบบนี้ก็ระหว่างนี้ถ้าโดนฮันตีก็จะไม่ล้มเนาะ อ่า ต่อไปนะคะทุกคน การที่เราจะดึงเพื่อนเนี่ย คือข้อควรระวังนะคะ สมมติว่าถ้าเราทายอะ ถ้าเราไม่อยากโดน skill หรือว่าโดนฮันตีอะเนาะ ถ้าเราทายอันนี้หรือว่าทายอันนี้ไปแล้ว แล้วถ้าเรากดปักเลยเนี่ย เห็นไหมทุกคน skill ที่เราทายไปนะคะ ก็จะหายนะคะ แนะนำว่า ให้รอแป๊บหนึ่งนะคะ คือเราจะสามารถทายอะทาย skill ทายตี เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถทายอะทาย skill แล้วก็ทายไม่ทำอะไรเลยนะคะ แบบนี้ สมมติว่าถ้า สมมติว่าถ้าฮันไม่ทำอะไรเลยนะคะ ก็เราก็จะได้ เกาะมาแบบนี้ โอเค แล้วเวลาเราปักนะคะ มันก็จะ กัน terror ได้ แล้วก็กัน เอ่อ เราล้มหน้าเก้าอี้ได้ แต่ว่า คือบางคนฮันบางคนเขาก็ไม่ค่อยรอหรอกเนาะว่าแบบ อืม คือบางทีเห็นอัศวินปักปุ๊บตีเลย แล้วก็อ๋อแนะนำนะคะทุกคน คือเตือนก่อนว่าอัศวินเนี่ย คือถ้าปัก คือถ้าปักแล้วฮันตีเนี่ย เราจะ terror นะคะ คือถึงแม้ว่าเราจะเลือดเต็มมาอะมาปัก terror ตายดึงไม่ได้นะคะ ก็ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ บางคนก็ อาจจะ ไม่รู้นะคะ แต่มันก็จริงๆมันก็เป็น skill ที่พื้นฐานนะเนาะ <laughs> เออ ถ้าปัก ถ้าปักแล้วโดนตีคือ terror นะคะทุกคนก็ระวัง คือถามว่าเราเคยโดนไหมเคยนะคะ ก็คือบางทีนะ คือบางทีอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย คือ คือ คือมันปักระยะไกลได้ใช่ไหม คือ hunter บางคนก็จะ blink มาตีเลยนะคะ ถ้าเราปักก็ระวังระวังนะคะ ตอนปัก คือฮันบางคนก็รอให้ skill ใต้เท้าเขาเนี่ยหมดไปก่อนแล้วเขาค่อยตีตอนเราปักก็ได้ แบบนี้ก็มีค่ะ skill คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเล่นใน rank ให้ดูสักตาสองตานะคะว่ามันจะเอาไปเล่นประมาณไหนนะคะ ถ้าถามว่าควรใช้ perk ไหนใช่ไหม ก็ส่วนมากที่เราจะเล่นนะคะ เราจะเล่นเป็น perk เอ่อ Die Hard แล้วก็จุดเครื่องปกติ เดี๋ยวเราช่วยดู จะเป็น perk นี้นะคะ perk ปกติเลยที่เราเล่น เพราะว่าคือถ้าถามว่าตัวมันพกไทยเนี่ยมันคุ้มไหม มันควรพกไหม คือมันก็พกได้ แต่ว่า คือเรารู้สึกว่าตัวมันไม่ได้มี skill จุกขนาดนั้นอะเออ เพราะว่าแล้ว hunter ก็ไล่ด้วยนะ เขาแบบ คือตัวมันน่าไล่อะ มัน get ป่ะ คือแบบว่า เออ มันไม่ใช่แบบตัวช่วยจ๋าๆแบบเมอร์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออมี skill dash หนี แต่ว่าตัวนี้มีแค่ทาย คือถ้าทายผิดก็คือโดนตีง่ายๆเลย นะคะก็เอาที่ถนัดก็ได้ แต่ว่าแนะนำว่าให้เล่น Die Hard ดีกว่า เพราะว่าเผื่อฮันไล่แล้วเราจะได้เอาตัวรอดนะคะ hunter ไล่อยู่แล้ว เอาจริงไม่ต้องห่วงหรอก เราจะมา เกิดตรงนี้นะคะ ก็ดิฉันเนี่ยถ้าถามว่าเลือกจุดเกิดตรงไหนดี ก็แนะนำว่าให้เกิดกลางกลาง map นะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวช่วยเนาะ แต่ก็กลาง map เนี่ย ก็เสี่ยงที่จะโดนไล่อยู่เหมือนกัน โอ้ เกิดกลาง map ก็ถ้าถามว่าข้อดีข้อเสียของการเกิดกลาง map เนี่ย ข้อเอ่อข้อเสียเลยก็ข้อเสียก่อนเลยเนี่ยก็คือมีสิทธิ์ที่จะโดนไล่นะ แล้วก็แต่ข้อดีเนี่ยคือถ้าคนอื่นโดนไล่เราสามารถ standby รอช่วยได้ตลอดเวลาไวๆนะ คือบางคนอะคือเพื่อนล้มแล้วนะ แต่แบบยังไม่ออกตัวหรือออกตัวช้าเนี่ย มันทำให้เพื่อนเลย phase นะคะ เออ แล้วก็จริงๆอะเราจะบอกใครที่เล่นตัวช่วยนะ คือบาง คือเราเห็นคนเล่นตัวช่วยบางคนอะชอบไปหลบใช่ไหม ชอบไปหลบตอนฮันแบบ คือฮัน เออ ฮันก็ ก็โซนเก้าอี้อะ แต่แบบคนดึงก็ไปหลบ แล้วก็รอให้ปิมปิมอะค่อยเข้า คือไอ้รอปิมปิมอะ ก็ ก็เข้าใจได้ว่าเออแคมป์หูอะไรอย่างงี้ แต่ว่าคือแนะนำว่าให้ดูตัวละครด้วย เพราะว่าสมมุติถ้าเป็นอันวาอย่างงี้ใช่ไหม แล้วถ้าเราไปหลบอะ แล้วเราค่อยเข้าตอนปิมปิมอะ คือยังไงก็ดึงเลยเฟสแน่ๆทุกคน คือยังไงเขาก็จะแบบใช้ skill ให้เราดึงไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เราเข้ามาไวๆให้ดึง อันนี้ก็ได้นะเนี่ย โอเค ข้อดีของการช่วยเพื่อนแล้วตัวเองไม่เจ็บเนี่ย มันทำให้เราสามารถเออช่วยบล็อกเพื่อนได้นิดนึง ช่วยแบบว่าช่วยซับให้เพื่อนแบบสามารถฉีกไปได้ไกลกว่าเดิมนะคะทุกคน อย่าดึงแล้วทิ้งนะคะ แนะนำว่าให้ดึงแล้วก็ถ้าไม่เจ็บเลยเนี่ยให้ซับเพื่อนสักแป๊บหนึ่งให้เพื่อนรอดสักแบบเออให้เพื่อนรอดมากขึ้นก็ยังดีอะคือถ้าใครอยากได้แบบชัวร์ๆแบบดึงแบบตัวเอง safe safe นะคะ ให้ทายตีหรือไม่ก็ทาย skill แล้วค่อยทายแบบว่า hunter ไม่ทำอะไรเลยนะคะ มันจะได้มันจะได้เกาะเนาะ แล้วเวลาปักมันก็จะ คือถ้าโดน terror มันจะไม่ล้มอ่ะ อืม บางทีเราก็ใช้ เอ่อ ใช้ไอ้นี่เหมือนกัน ใช้การทำแบบนั้นเหมือนกัน ตัวนี้มันซับเพื่อนได้ไหมก็ซับได้นะคะทุกคน ตัวมัน ตัวมันซับได้ แต่มันซับได้ แล้วก็ถ้าทายถูกเพื่อนก็รอดนะ <laughs> อ๋อ พูดทำไมวะ มันก็ถ้าทายถูกก็รอด ถ้าทายไม่ถูกก็ก็ขิดแค่นั้นแหละ แต่ว่าก็ระวังระวังใช้ไอเทม เหลือไว้ใช้ท้ายเกมก็ได้ แต่ว่าถ้าโดนฮาไลก็ใช้ใช้ไปเถอะนะคะ ถ้าเราจะรอดกาลาเทียเทเลโอเค น่าจะโดน skill โอเค ทางอ่ะอ่ะอ้าว อ้าวจบ มันก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาเล่นแต่ละเกม คือไอตอนช่วยนี่ว่าเป็นตัวช่วยที่แบบ น่าจะ safe safe สุดแล้วมั้ง ในเกมอะเพราะว่าเออถ้ามีตัวเบิ้ลตัวอันนี้ skill รอหน้าเก้าอี้อย่างเงี้ยมันทาย skill ทำให้เราแบบ ไม่เสียแผลเยอะได้เออ feel นั้น ส่วนมากคนเล่นแบบ ตัวโซนเก้าอี้เขาจะแบนกันนะตัวนี้ แต่ว่า อืม เป็นตัวที่เหมาะสมสำหรับในการดึงมากๆ แต่ว่าถ้าตอนจุกเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เกิดกลาง map แบบนี้เอาจริงเกิดกลาง map แบบเนี้ยหันไปนิดๆเจอฮันแล้ว ด่านนี้เป็นด่านที่เห็นเงาคนง่ายมาก แบบ คือฮันก็น่าจะเห็นเงาเซอร์เซอร์ก็น่าจะเห็นเงาฮันอะแบบเนี้ย เดินไปไหนเจอกันหมด เออ ทุกคนพูดถึงกิ้งก่าเนี่ย จะบอกว่า เราทาย skill ไม่ค่อยจะทันนะฮะ คือตัวมันกระโดดเสร็จใช่ไหม แล้วตีเลยอะแล้วแบบบางทีก็ทายไม่ทัน <laughs> บางทีทายไม่ทันจริง ไม่แล้วคือกิ้งก่า กิ้งก่าบางคนนะ คือแบบกระโดดเสร็จใช่ไหม ช้าตีตลอด คือถ้าทายตอนเขาลงพื้นแล้วอะทายตีอะคือถ้าทายไวๆอะมันทายทันอยู่ทุกคน แต่ว่า ตัวมันไวตัวมันไวจริงๆ จากแบบจากที่เคยจูกิ้งก่ามาทายไม่ค่อยทันเลย หรือว่าเรา reflex คนแก่กันไม่รู้ อาจจะอาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะ reflex คนแก่นั่นแหละ คือที่เราโดนฮันชาร์จตีตอนเราทายตีไปแล้วเนี่ย เพราะว่าเราทายช้าเกินไปนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้กดตีมาแล้ว เออ แต่ว่าเป็นการชาร์จตีเฉยๆ แล้วเราทายทีหลัง ตัวมันไม่มีไทยก็จริงนะคะ แต่ว่าเกาะมันอยู่ หลายวิอยู่นะ โอ้ย โอเค โอเค ถูกสอง เก่งมาก ดึงทันไหมเนี่ย โอเค ระหว่างขึ้นไปอย่างนี้เราสามารถ เอ้า เอ้า เอาเกาะหมดแล้วเหรอ เพิ่งเห็นขอโทษ แกฉันนึกว่าเกาะยังอยู่ <laughs> แกฉันไม่ได้วิ่งมองหลัง โอ้ my god อย่าทำอย่างนี้นะคะทุกคน ลืมว่าเกาะมันอยู่แป๊บเดียว เกาะที่เราดึงเนี่ยมันอยู่ประมาณ เรายังไม่ดึงนะคะ เดี๋ยวเรายื้อเก้าอี้ไว้ให้ เปลี่ยนเครื่องปั่นก็ได้นะ เออจบ โอเค ถูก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  ทุกคน <laughs> ไม่มีคนปั่นไฟ มาดึงนะ อุ๊ย โอเค เราต้องบล็อกตายนะคะทุกคน อุ๊ย เกือบละ โอเค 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 อุ๊ย กระโดดไปแล้ว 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 โอเค เขามีคนซับอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม โอเค โอเค เขามีคนซับ เดี๋ยวเราไปช่วยคนปั่นแล้วกัน เหลือหมวกอันเดียวนะฮะ เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ท้ายเกม จริงๆเรา ไม่ต้องใช้ของเปลือง <laughs> ก็ได้นะคะ จริงๆ เออ ไอพวกหมวกเนี่ย อ๋อ เออ จบ ไอพวกหมวกเนี่ย คือบางทีถ้าเราไม่ได้โดนไล่ก็ ไม่ต้องเอาไปซับเพื่อนหมดก็ได้นะคะทุกคน จริงๆ อันนี้พูดจริงๆ คือบางทีอ่ะ เนี่ยเห็นไหม อย่างแบบสมมติถ้ามันเหลือคนเดียว เอ้ยไม่ใช่เหลือคนเดียวดิ สมมติถ้าเขาเปลี่ยนจากไล่ไอคนที่จะบินเนี่ยมาไล่เราแทนอ่ะ เราจะตายนะคะ เพราะฉะนั้นเก็บไว้สักอันนึงไว้ให้อุ่นใจกับตัวก็ได้ก็โอเค อุ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวเรา เราซับเขาแล้วกัน เราซับเขานะ แต่ แต่กูจะตายแล้วนะตอนเนี้ย เงี้ยคือ โอเค ได้อยู่ โอ้ โอเค โอเค เครื่องเท่าไหร่อ่ะ ทุกคน อ๋อ เครื่องหกสิบเก้า เดี๋ยวเราทาย skill ไว้ก่อน <laughs> โอเค ก็ไม่ ก็คือถ้าเราทายผิดมันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ประมาณนั้น ประมาณนั้น อุ้ย อุ้ย โอเค เจ๋ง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  เครื่องทันนะเนี่ย โอ้ เออ นี่กูลุกเองใส่ด้วย โอเค อย่าให้ฮันมาอุ้มก่อนนะคะทุกคน จริง Oh my gosh ทุกคนแล้วเราใช้ลุกเองไปแล้ว Oh my gosh ตายแล้วเนี่ย แอะ เขาจะไปประตูนะคะทุกคน อุ้ย เขาไม่ไป เขาอุ้ม <laughs> เขาอุ้มเราทำไมเนี่ย โอเค ไปจริง คือเราลุกเองไปแล้วไง ประเด็น ได้อยู่ เขาไล่ฉี่จริงจังมากอะ อุ้ย เขากลับมาหาเรา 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 ถ้าทุกคนไปประตูฝั่งนั้นก็ชนะแล้วนะคะ หุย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  เห็นคาวบอยแล้วน่ะ เราเพิ่งนั่งอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยหลุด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 อ้าวกูหลุดเฉย <laughs> อะไรเนี่ย โอเค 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 คือไม่คิดว่าตัวเองจะหลุด นี่นะคะ ก็ โอ้โห เอาเหอะพี่ ผมไม่มีอะไรเล่นแล้วครับพี่ ไปเลย โอเค มันก็จะเล่นประมาณนี้นะคะทุกคน ออกละ มันไม่ยากใช่ไหม ถูก มันเล่น ตอนเล่นก็แค่นี้เลยนะคะทุกคน ก็ safe safe เล่น safe safe มันก็ทุกอย่างคือที่เราพูดไปก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะ คือพื้นฐานหลักๆ ใครจะเอาไปปรับใช้อะไรก็ได้หมดเลยนะคะทุกคน ขอให้ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าจะฝึกตัวนี้ก็สู้ๆนะคะ ตัวมันเล่นง่ายจริงๆ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้คำแนะนำเพิ่มตรงไหนหรือว่าหรือว่าอยากจะแชร์ทริคการเล่นเพิ่มเติมเนี่ย สามารถเม้นใต้คลิปได้เลยนะคะ และอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ